เข้าโรงเรียนไม่ได้ผมไม่ได้ใส่รองเท้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้
<laughs>
วันที่สองของการอบรม
เข้าโรงเรียนไม่ได้เพราะรองเท้าไม่ผ่าน
พอดีว่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุบางอย่าง อย่างเช่นเอ่อเข้าโรงเรียนไม่ได้เพราะส้นตีนไม่ผ่านอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เข้าโรงเรียนไม่ได้แล้วครับผมส้นตีนไม่ผ่าน เจอกันคลิปหน้าที่ไม่ใช่คลิปนี้ไป
ตัดทิ้ง แล้วก็เดินเข้าโรงเรียนจ้ะ
<laughs> ไปหา อันนี้คือการ
ใครเดี๋ยววันนี้มีลงคะแนน ใครสอบตกมีการตรวจสอบกันเองเหมือนระบบประชาธิปไตย
รวยแล้ว
เหนื่อยอ่ะ
ใครสอบตกเอาสอบตกสองคนวันนี้กินน้ำกะปิ
เราจะร้องไห้
ฮะเราให้
เขาบอกแม่ได้ไหม
ลงเพลงวันนี้ต้องลงเพลงเลย
แต่อะไรคือ
ลงเพลงคือเราให้เหมือนกับคนประเภทนั้นไหม
นี่นี่นี่สมสมมติได้แบ็คแมน
ในรูปแบบของเรา
I am Batman เฮ้ยงานนี้ไง I am Batman
ผู้ชายต้องเสียสละ
นี่ผู้ชาย
ไม่น่าให้อ่ะ
เอาเหมือนผู้ชาย
จะได้อะไรเนาะ
กดส่ง
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวเพราะว่า
กดตรงไหน
กดเลยกดตอนนั้นแหละ เมาดิน้อง
เมาดิเนาะ เพศสงคร
เพศสงคราม
สายห้าวด้วย
าม
สายห้าวด้วยนะสายห้าวตีนห้าวตีนอ่ะ
เอา
โอเคไม่ต้องทำหรอกมันเป็นอยู่แล้ว
มา
ไหนนะโอ้โหโอ้โห ชุมนุมกูกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
น้องโมจะถามเขา
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละนะโมพุทธายะ
เจนิเจอร์
ร้องดังๆดิร้องแบบขี้กลัว
มันคืออะไรวะ
มึงร้องแบบขี้กลัว
คืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
เอาไม่เคยดูการ์ตูนเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยดูเรื่องนี้ตั้งแต่ชาเดอร์
เราไม่กล้ากดไง
ก็
มันคืออะไรอะ
ก็ไปหาข้อมูลซะ
เออหาข้อมูลจ้าเนาะ
ใครใครจะกดไหมจะจะได้กดเผื่อ
อ่ะเหลือใคร รุ่นรุ่นน้องเหลือใคร
อยากได้คนร้องไห้จะได้ร้องไห้ตลอดเลย
อ่ามา ถ้ามึงได้ที่สามนี่โคตรดีนะ
มันคืออะไรอ่ะ
เรียนได้บทคนบ้ามาก่อนเลยเนี่ย
อะไรคนบ้าอะไรมึง
สลับบทกันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ ใครจะได้บทกัน
มันมีบทเงียบหรอวะ
เพศสงคราม
หมุนอีกรอบ
หมุนอีกรอบเหรอ
มันซ้ำมันซ้ำ
ทำไมมันไม่มีขึ้นแบบ
ถ้าซ้ำอีกรอบนี่กูจะลบชื่อออกนะ เฮ้ยทำไมดวงดีจัง
แบะ
ดวงดีจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องโรแล้วมันต้องโรแล้วเมื่อกี้ได้แล้วอ้าย เอาไป
ขวัญมันดวงดีชิบหายเลยวะ
พอได้ปั๊บทุกคนต้อง reaction แล้ว
ยังไงอะ
ก็สมมติได้พี่สามก็พี่สามเงี้ย
เราเบสเราเราเบส
มาถือกล้องเถอะ
ต่อไปใคร
เราเบสไอ้นั่นที่ห้องว่างอะต้องทำไงอะ
ใครจะก่อนนะ
ก็เนี่ยห้าวอยู่เลยมึงห้าวเลยตอนนี้มึงห้าวมากเลยจริงๆมันมันได้ตัวเองอ่ะจริงๆแล้วก็ทำตัวแบบ เป็นทอมไปหน่อย
ฉันนี่สึกเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายเจ้าแหกปากโวยวายขี้กลัวไอ้เหี้ย
ผู้ชาย
ยังไงอะ
อ้าว
ที่พี่ทำไง
ใครจะก่อนนะ
อ้า
เอามายังน้องมายังอ่าเอาน้องก่อน
เออมึงนี่
นอยเพื่อนรัก
รุ่นรุ่นพี่อะไร
นะโมพุทธายะไอ้เหี้ยมาเยอะ
อะไรอะไร
เฮ้ยเอาดี
คนอกหัก
กูก่อนนะกาฟิล
แล้วหน้า
ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
เมื่อวานเมื่อวานก็เป็นเมื่อวานก็
ถ่าย reaction อะไรอะไรพี่อ่ะ
เมื่อวานก็เป็น
คนอกหักร้องไห้เลย
เออเมื่อวานก็เป็นนะ
เมื่อวานก็เป็น
บ้า ไม่ใช่
ชีวาว่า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 
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ครูโรด ฝ่ายปกครองทำไงฝ่ายปกครอง
นี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่านักเรียนทุกคนในโรงเรียนเราเนี่ยมัน มันก็นะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดครูก็อยากจะบอกนักเรียนทุกคนว่าสามัคคีกันนะ
วิดพื้นวิดพื้น
เนี่ยทำไม ทำไม ไอ้เหี้ยอีน้องไม่สั่งหมอบไอ้สัสอ๋อหมอบพ่อ ไอ้สัตว์ได้แล้วลูกเลย
ทำไมกูได้คนแล้วแบบว่า
เดี๋ยว ทำไมกูทำได้หมดเลย ที่กูพูดเมื่อกี้
ไม่คุณโรจน์เขาจะถือไม้อันนึงแล้วก็เดินเท่
ไม้ ไอ้ก็ไปหาไม้ไม้อะไร
แล้วก็เวลามีเรื่องทะเลาะวิวาทเขาจะตี
เอ้ยในห้องนี้มีไม้ปะไม้ยาว
แบ็คแมน
ๆแบ็คแมน
เฮ้ย
แบ็คแมน ทำไงอะ
มิกอัพไปไหนหมดวะ
ในห้องนี้มันมีไม้ปะวะ
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราเราได้อะไร
เฮ้ย
โอ้ถูกก็
นะเซนคัตสึ ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะ
เออดูได้ข่าวเด้อ
นี่ไงไม้ ว้าว
พี่กาฟิวขอหาข้อมูลแป๊บดิเซนคัตสึมันคืออะไร
ได้ได้ได้ I am Black Man
ถามความรู้สึกแต่ละคนเลย
I am Black Man เออคุณคุณเป็นคนยังไงครับ ไหนมึงทำตัวมึงทำตัวเป็นอาจารย์ไพโรจน์ดิ โอ้หมอพ่อก็ไม่ใช่เรานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องถือไม้แล้วก็บอกว่า
บอกนักเรียนเข้าเรียนแม่ง
นักนี่ ไม่ได้เหรอ
ระวังนะโดนหักคะแนนปกครอง
กูกลัวโดนเองจังเลย อันนี้อะไรนะนี่เหมือนอยู่แล้วล่ะ
ทำไมมี
น่าเศร้ากิ๊กเลยอ่ะ
เอ้ยใครจะคำพูดอาจารย์ใครได้สั้นๆได้มั้ย
สองสองคนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแต่คนหลังน่าสนใจกว่า คนหน้าที่แบบโมเสสเบอร์ได้เลยไม่ต้องสน
ก็เบิกไปเลยสิ
<laughs> มันโกรธ
พี่หนู search ไปแล้วมันชื่อว่าทงคัตสึอะ
เสร็จนี่คือของคัตสึเป็นของแดกไม่ใช่เหรอ ไหนไหนเป็นเป็นเป็น
ก็หนูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เป็นเพศที่สามนี่เราต้องทำยังไงครับเนี่ยเพศที่สาม
กูต้องพูดอะไรบ้างวะ
ว้ายตายแล้ว
เฮ้ยดังๆหน่อยโอ้ต้องมี inner ว้าย
กระเทยควายชัดๆเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยลูกทำงี้ไม่ได้นะแม่สอนเฮ้ยแต่ลูกผู้ชาย <laughs> มอบเออมอบมอบมอบสั่งมอบเยอะ มอบ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวขอถามก่อน
มันจะเป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็บ้าผู้หญิง
อืม
กินน้ำ
เลสโกจัง แล้วกูพากเหมือน
กินน้ำกินแล้วกินน้ำลายเดียว
อืมหนูเล่นไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ลุกขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่ก็บ้าอำนาจไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้าอำนาจ
นั่งลง นั่งลง
เออ
ไปนั่งนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยว เอ้ยขวัญขวัญขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวควันข้าวควันข้าวหนูเป็นตุ๊ดเลิก
เดี๋ยว ขวัญขวัญขวัญตะโกนสายบ้าน
สายป่านอยู่ไหนอะสายป่าน
เอ้ยอย่างนี้เล่นสมบทบาทมากเลยนะ
แบ็คแมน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  คุณรู้สึกไงครับ สุดยอด
อุ้ย เหมือนนะหนูกลัวเลย
แบ็คแมน ไปยัง ต้องคิดมุมเขาบอกว่ามุมแต่ละมุมให้อารมณ์ต่างกันใช่ไหม เมื่อวานก็สอนเรื่องมุมไปแล้วนี่มุมภาพกับ
เดี๋ยวแต่อันนี้มันถ่ายวิดีโอนะไม่ใช่ถ่ายรูป
ไม่ต่างกันมากเกี่ยวเรื่องมุมไม่ต่างกัน
เอาความยาววิดีโอเอายาวแค่ไหน
ไม่เกินไม่เกินเจ็ดวิ
ไม่เกินเจ็ดวิ
เออแค่แค่ถ่ายฝึกเหรออะไรไปแล้วแต่เราเลยถ้าสมมติว่ามันเป็นช็อตแบบ
ได้ไม่เกินเจ็ดวิ
อันได้ยังไงก็เกินอยู่แล้ว
มา ไม่เกินเจ็ดวิเขาบอกว่ามุมแต่ละมุมให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน
ประมาณนี้ สาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาว
วิดีโออะไรที่ไม่เกินเจ็ด
กูบอกแล้วเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
กำลังเครียดอยู่นี่ก็มีเวลาเป็นโจ๊กเกอร์ได้เนาะ โอ๊ย ต่อยไปต่อยเลย
เราให้เองเปิด
ใจไม่น่าให้โจ๊กเกอร์กูมา
เองมึงส้มเองส้มได้ นั่นเจอแล้วหน้าห้องผอดอกไม้สวยๆ
อ่าถ้าเป็นพี่พี่จะถ่ายมุมโค้งห้องผอเพราะว่าเลนส์วายมันจะโค้ง
เห็นไหม เห็นไหมคนมันเก่ง
ไปถ่ายให้ได้ก่อนแล้วค่อยเอาโง่
ตัวถ่ายวิดีโอยังไงยังไม่รู้เลย
อ๋อเออยืมสอน
อ่าต่อยลุมกระทืบ
ตรงนี้จะเป็น ซี สอง ต่อยกันใช่
มาหนูถือให้
มาอ่ะ
เอากัน
มา
อ่ะ
มาเข้าช่วงสาระกันนะคะทุกคน
ไม่มี
เป็นช่วงสาระที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ก็คือจำไม่ได้ว่า ซี หนึ่งกับ ซี สอง เนี่ยกดอัด ซี หนึ่งอัด ซี สอง กลายเป็น manual focus ใช่ไหม
หูยกว้างมาก
ถึงไหมอ่ะ
อ่ะลองกดดู
ไม่
เราไม่ต้องมาสนใจเขานะคะเราไปชมตึกชมโรงเรียนกันดีกว่านะคะ
ต่างคนต่างแยกอย่ามายุ่งกับเรา
แสงสวยมากเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยไม่เฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปจ้าเฮ้ย
ทุกคนคะ ฉันโดน ฉันโดนงูรัด นั่นไง โดน โดนต่อย
ใช่พออยู่ไทยว่าซี
เอาไม้มาเดี๋ยวหนูไปดำเนินรายการต่อเองเอามา
เอ่อตอนนี้ก็กลับมายังที่เดิมนะครับผม คือที่โต๊ะกินข้าวเราที่บ้านนั่นเอง ก็คือจะแค่อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนบ่ายที่เราไม่ได้ถ่ายกันตั้งแต่ ที่พูดว่าเออขอสอนน้องก่อนก็คือ หลังจากนั้นปั๊บก็จะเป็นการสอนน้องไปเรื่อยจนเข้าอยู่ในห้องปั๊บ แล้วก็ต้องไปคิดพล็อตหนังใหม่เพราะว่า ต้องทำเพิ่มเติมให้เสร็จก็เลยไม่อัดต่อพอเสร็จปั๊บเราก็ไปหากินข้าวกินกับรถกลับบ้านเลย แต่เพิ่งกลับมาถึงวันตอนสามโมงสามโมงเสร็จปั๊บหลับแล้วก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้ เพราะงั้นเลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้แต่ว่า คงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เลยคัดทิ้งไว้เลยแล้วกัน แล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมในการอบรมเด็กนอนนะครับผมซึ่งกูหลับแม่งทุกวันเลย สัตว์เอ็มร้อยทุกวันเลยไม่วันไม่ไหว น้องแม่งสปิริตดีเกินเหตุ ก็รับเขี้ยวคลิปรับคมคลิปพี่แล้ววะรับชมคลิปอย่างมีความสุขเลยผม Goodbye Good night เลยเหี้ยนอนละง่วง